ที่แล้ว
พี่น้องครับ พอดี แวะมาเล่นน้ำนาตาลีคาแต่งะ
อืม
พันเห็นเพิ่นกำลังคั่วปลาอยู่พี่น้อง ไอ้ปลามันละใส่ละเอียดเจ้า
มาถ้าสามเผ่าพุ่นละนี่มึงเนี่ย
ป้าทั่ว สามเผาก็ใส่ผ้าด้วยนี่
ไป สามเผ่าสามเผ่า
สามเผา อุดรพุ่นน่ะ
สามเผ่าพุ่นละ ไก่หลาย
อืม
ปลาซ้ำตึกปลาห่วยละ
เออ
เนี่ย
อืม
บัดละร้อยซ้ำซื้อซ้ำซื้อปลากิน
บัดละร้อย เจ้าคือไปหากินไกลแท้
กินใกล้ๆเขาเจ้าจำนาได้แล้ว
<laughs> บัดละร้อย
เออ
กับของบ่หมานฮือว่าปลาบ่มีเอง
จัก อันคันหากินใกล้เขาจำนาได้แล้วมันจะโอ้
ไปลงปลาข้าหยอกแต่กับผัวมันก็แม่นแล้วบ่ได้แล้ว <laughs> ไปทางไหนล่ะคุณสามี
หา หากินใกล้อัน
ฮะ
หากินใกล้เขาจำเขาจื้อได้แล้ว
เฮ้ยเจ๊
จะต้องไปหากินไกลๆไปหากินเขาใช่บุ
เจ๊จ๋า
ไปหากินเขา
โอ้ไปหากินข้าวคือบ่เฮ็ดกับของให้ผัวกิน
เจ้าเจ้ากินแมงเมาแล้วฝนตก
<laughs> ฝนตก
ฝนบ่ตกบ่ได้กินแมงเมา
เออ <laughs> ไปหากินข้าวที่ พี่น้องครับเดี๋ยวสีพาไปเบิ่ง บ้านของ นาตาลีครับ เพิ่นรับแต่ง้
โอ
รับแต่งอ่าบ้าน รับแต่งอ่า สวนย่อมฮื้อเขาเอิ้นหยังก็ใหญ่ สวนย่อมบ่
เออจัดสวน
จัดสวนราคาจังไหนที่นี่นี่แล้วแต่ใหญ่แล้วแต่น้อย หันดัดกกขามเป็นกกบักย่อมกะแพงเนี่ย
เออแม่น
<laughs>
ดัดอันเอาไปเปียต้นบักพร้าวจั่งซี้ก็เป็นราคาหนึ่ง
เออ เออ
ต้นบักพร้าวใหญ่ๆไปเปียวก็เป็นอีกราคาหนึ่ง
อืม
แล้วแต่แต่อัน
ข้อยก็มาอยู่บ้านนี่แต่โดนแล้วข้อยก็หัวแต่ฮู้ว่าเจ้ารับจัดแต่งสวนเนาะแสดงว่าบ้านหลังใดงามฝีมือเจ้าหมดตัวนี้
แม่น
อยู่เขตนี่
แม่นบ่ทันได้
อืม
บ่ทันได้ให้ ออกข่าวซื่อ
เออว่าออกข้าวซื้อ
ๆย้าน
ย่านดัง
ย้านดัง
<laughs>
ย้านคนรู้จัก ก็เลยเฮ็ดแต่แต่อยู่บ้านเจ้าของ
การเจ้าสิได้ซ้ำนี่เจ้าก็ซื้อกินอยู่ตลาดแล้วก็ถือว่าได้ไปไกล คิดว่าสิได้วะติ
ก็อยากไปหากินไก่นี่ล่ะ
หากินไก่เออ้
โอ ยลูกก็ยากไปก็ยากแล้วล่ะ
ธรรมดาละ อืม
บ่ทันได้เฒ่าเดะล่ะ
มันท่านได้เฒ่าแต่ว่าลูกยากไปยาก อืม
บ่ทันได้เฒ่าดอกเขาก็สิบแปดสมัครงานไสเขาก็บ่รับ
เออ เอาคือวางสั้นมันบ่ถึงอายุ
บ่ทันฮอดสิบแปด
มันตั้งสิบแปดปี
เออบ่ทันฮอดสิบแปดปีไปสมัครงานไสเขาก็บ่รับเพราะว่ายังไม่เต็มสิบแปดนะหนูเขาว่าจั่งซี้
เออ อืม เออ
ก็เลยให้มาอยู่บ้านก่อน
อืม
นี่ล่ะก็เลยมาอยู่บ้าน จักปานใดสิเต็มสิบแปดจักเที่ย
เมื่อใดสิไปหาผัว อายุต่างประเทศล่ะบัดนี้
ว่าสิไป เกาหลีก็บ่ได้ไปดอกค่าโควิด โควิดเซาพู้นล่ะค่อยสิได้ไป
ป่านนี้เขานำผู้ใหม่แล้ว
โอ้ยนำไปนำมานำโลดว่าแต่เงินฮอดว่าแต่เงินส่งเงินมา
แต่ส่งเงินมาทีบ่ได้อ่อนซ้อนที
บ่
อืมเงินอ่า
ที่ทางพี่ก็สิงะทางอื่นท่าล่ะ
เงินเงินน่ะมีไหมใช่ไหมเออเงินน่ะมีไหม
เออ เงินมาผ้าหลุดเงินสะดุดผ้าไม่หลุดสักที
เออ <laughs> พี่น้องครับ อ่าสำหรับอ่าคนเกาหลีที่อยู่ประเทศเกาหลีอาจจะฟังภาษาอีสานบ่ออกครับ แต่ว่ากับบอกโปรดจงรับรู้เลยว่า ถ้าคุณนอกใจฉัน นาตาลีคาตังะก็จะนอกใจคุณเหมือนกัน เงินมาผ้าหลุดเหมือนกันนะครับ สิเฮ็ดหยังกินละวะ
อย่าไปตากแดดเด้อ
ก็หูอยู่ว่าสิเหยียบตากแดด
ตาก อืมตากเหยียบตากแดดกับเหยียบไปหนึ่ง
โอ้สิอ๋อ อืมอย่าไปหนึ่ง
ปลาโตปลาจ้อยปลากลางโคกกลางน้อง
เพิ่นบอกวางสีเด้อ หันมันปลาตัวน้อยกะ แต่ของก็กินหัว
อืม
ตัวใหญ่อันโตมันกะ ไปไถ่ผัวกิน ยามกินข้าวกับผัวแพงกินก่อน
อืม
เหลือแต่ก้างนั่งน้องคอยกิน มันเป็นสั้น อืม
ไปจงไว้ป่านั่นมันก็มาอยู่น้ำอยู่
มันเราไปหาผู้สาวบ่เดี๋ยวนี้คือไปกินข้าวซื่อๆไปยังคือไปกินข้าวนอกบ้าน มันคนรวยเนาะลืมข้าว้
โอ ยคนรวยแหละมันก็ไปกินกินบ่แซ่บอันใดบ่แซ่บมันก็เททิ้ม
นอกบ้าน อืม
กินแซ่บมันก็กินได้โดน
เออ
กินบ่แซ่บมันก็เททิ้ม
เออ
จั่งซั้นล่ะเฮ็ดจั่งใดได้
เออ
มื้อเช้าจังว่าไปแจ้งความมันว่าโอ้ยอันหมาตัวนั้นมันใส่สร้อยเพชรไปเล่นสร้อยเพชรเหี่ย
เออ
แต่ว่าก็บ่เอาความดอก บ่อันเอา
จะผู้ใดเก็บได้ติ
ผู้ใดเก็บได้ก็บ่อัน
โอ้ยผู้เขาเจ็บได้เขาสิบอกบ่เนาะ
บ่บ่เอาความดอก
เจ้าสิไปโทษคนเจ็บบ่ได้เด้เจ้าต้องโทษหมาเจ้าได้ว่าใส่บ่ระมัดระวังน่ะ
เอา เออเอาแตหมาขึ้นกับพ่อเพชรบ่เอา
บ่เพี้ยนน่ะ เออ เขาไปฮอดหมา
เอาแตหมาเพชรบ่เอา
บ่เขาไปฮอดหมาบ่รู้นี่
บ่บ่กล้าเอาดอก
ได้หมาขึ้นก็โอเคเหรอติ
เออใส่เพชรกระซ้างมันเถอะ ขึ้นให้เขาเจ้าโลด
พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นมักเกียครับ นาตาลีหมักปลา
เบิ่งเบิ่งไก่บ่ได้เนี่ยหัวลกหัวหลอนเนี่ย
เอาใส่อย่างใส่อีหยังนั่นล่ะ
ใส่หยัง
ผงชูรสอีหยังนี่ น้ำมันหอย
ใส่น้ำมันหอยสูตร
อื้อหือน้ำมันหอยผู้ใดวะ
ป๊าดสูตรนี่แหละค่ะใส่สูตรนี่แหละ
พี่น้องครับเบิ่งได้ครับสูตรเพิ่นเลยครับคือน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็รสดี
อืม อืม บ่แม่นน้ำอันนี้ใส่รสดี
อืมเกียร์ใส่บ่ล่ะค่ะ
ฮะ
เกียร์ใส่บ่ค่ะ
เกียบ่
อืม
เกียใส่อยู่
เออ อืมโอ้ยคือบ่คำนวณเลยว่ะมันพอดีอยู่ว่ะคือกา
โอ้
อืม
ตะกี้ก็อยู่กับฝุ่นมาก่อนแล้วคำนวณมันหยังยาก
เออเออครับพี่น้องครับนี่มีบัดที่นี่ พริกไทย <laughs> มาเบิ่งสูตรมะปลาของนาตาลีคาแต่งงานนะครับ
อืม
ก็จะมี
อืม
หนึ่ง เอียงนี่ เอียงนี่
อันนี้บ่
หนึ่งน้ำตาลสองเกลือ
สูตรเนี่ยสูตรสูตรปรุง
สาม โอ้ย
สูตรปรุงหลายคือหยังนี่
อีหยังแน่นี่ไหมเจ้าว่าให้ฟังมีใหญ่อหยังแน่เจ้าลงเอาอย่างลงไง
ฮะ
บ่บ่ให้ฟังได้ผมเบิ่งว่าทัน
ไหน
หนึ่งหนึ่งไอ้ผงชูรส
ชูรสเกลือรสดี
สองรสดี สามน้ำมันหอย สี่อ่าน้ำตาล
น้ำตาลบ่น้ำตาลบ่ลงดอก
โอ้เอาน้ำตาลลงสี่ไอ้ไอ้พริกไทยหาอย่างกับผงอย่างเมื่อกี้นี่
กะทิผง
ฮะ
กะทิผง
กะทิผงแล้วยังอีก
กะทิผงแล้วก็อั่น
หก อย่าง
ทอดอิหยังเออใส่อันให้คันเอาไว้ถ้าตากแดดให้มันกรอบก็ใส่เบกกิ้งโซดาจักหน่อย
โอ้ โอ้ ว่าเมื่อกี้นี่ไหม
เบกกิ้งโซดา
โอ้เบกกิ้งโซดา
ใส่ไปจักหน่อย เวลานั้นเวลาไปตากมันแมงวันก็สิบ่ตอม
อืม
แมงวันก็สิบ่ตอมหั้นนะ
เออ ครับไปที่เพิ่นเสียไปตากครับพี่น้องครับเพิ่นเสียไปตากครับ
บ่ทันได้ตากดอกสิเราไปหมักก่อนเราไปเราก็
เอาไปหมักก่อน หมักไว้สามปีก็ยังไปตากบ่
เออหมักไว้สามปีจนบัก
<laughs>
จนบักนั้นมันมาพู้นแล้วค่อยสิตาก
จนบักนั่นมันมาติ
มาแต่เกาหลีพู้นแหล้วค่อยสิตาก